แบรนด์ Verna Plus วิตามินผัก double แคปซูล 2 ชั้น คว้ารางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี ASEAN Plus Award 2024 Best Biz and Product จัดโดยสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย กลุ่มสหภาคีธุรกิจจีน ตอกย้ำความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจผลิตภัณฑ์มีคุณภาพได้มาตรฐานที่ผ่านงานวิจัยจาก USA
สวัสดีค่ะ ชื่อ AA ค่ะ ก็มาจากแบรนด์ Verna Plus จริงๆ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ค่ะ ยังแบบว่ารู้สึกแบบภูมิใจดีใจมากๆ เลยนะคะ ที่ได้รับรางวัล ซึ่งรางวัลนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่า Verna Plus อ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่เหมือนใครในท้องตลาดเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักดูแลหุ่นแบบปลอดภัยจริงๆ คนไทยอ่ะสามารถหาอะไรกินได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วของอร่อยอร่อยบ้านเราคือแบบมันแซ่บอะคนไทยก็คือแบบนิสัยคือชอบกินนู่นกินนี่กินจุกจิกกินทั้งวัน พอมารู้ตัวอีกทีนึงคือแบบโอ๊ยหุ่นคือแบบไปไหนต่อไหนแล้วน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เลยแบบว่าทำออกมาเพื่อคนที่ต้องการจะมีหุ่นสวยหุ่นดี แล้วต้องการความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ โดยที่ทางเรากับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ปรึกษากันจนพัฒนาคิดค้นสูตรมาเป็น Verna Plus ตัวนี้ค่ะ ซึ่งสารสกัดหลักๆในนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าเราคัดสรรมาอย่างดีจริง ๆนะคะ อย่างตัวผงเคลนะคะ ตัวนี้จะเป็นราชาของผักใบเขียวเลย เขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการดีท็อกลำไส้นะคะทำให้ลำไส้สะอาด แล้วก็รวมไปถึงช่วยเขาเรียกอะไรปรับระบบขับถ่ายให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจากบรอกโคลีซึ่งบรอกโคลีจะเข้าไปช่วยลดไขมันส่วนเกิน ใครที่แบบแขนใหญ่ขาใหญ่อะไรเงี้ยช่วยได้หมดเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนั่นคือมะขามป้อม มะขามป้อมตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยคุมฮอร์โมนหิว ซึ่งมันเหมาะกับคนที่แบบหยุดปากไม่ได้นึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวที่เขาเรียกว่าน้ำมันรำข้าว ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบแคปซูลชั้นนอกน้ำมันรำข้าวจะช่วยในเรื่องของการเร่งเผาผลาญ อย่างเราอายุ 35 up มันจะแบบระบบเผาผลาญมันไม่ค่อยดี บางคนกินตัวช่วยมาเยอะใช่ไหมคะ มันก็จะแบบว่าทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว ตัวนี้จะเข้าไปเร่งการเผาผลาญช่วยกระชับสัดส่วนค่ะนะคะ ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะ ผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP ด้วย ซึ่งเราบอกเลยว่าใครทานก็เห็นผลแน่นอน เพราะกลไกการดูดซึมอะคือมันดูดซึมได้ถึง 99%เลย เราจัดโปรพิเศษให้สำหรับคนที่พุงย้วยแขนใหญ่ขาใหญ่หน้าท้องใหญ่หรือคนที่แบบดื้อยามากๆนะคะ เพื่อให้ได้ความปลอดภัยในการที่จะมีหุ่นสวย ซึ่งปกติกล่องหนึ่งเวอร์น่าเราจะขายอยู่ที่ 890 บาทนะคะ พิเศษให้เลยวันนี้นะคะ เราจัดโปรพิเศษให้จริงๆ ซื้อ 1 แถม 1 แต่จ่ายแค่ 490 บาทเท่านั้นค่ะ อยากให้คนที่แบบอยากดูแลหุ่นนะคะ มีปัญหาเรื่องของหุ่นรูปร่างไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดใจลองเวอร์น่าพลัสดูค่ะ ก็สั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะคะ ในออนไลน์ก็คือจะสะดวกมากๆเทคนิคในการรับประทานส่วนตัวที่ให้ได้มีหุ่นดีแบบนี้ ต้องบอกเมื่อก่อนคนกินเก่งมาก กินทุกอย่างอะไรที่อ้วนๆที่ชอบกินหมดเลยนะคะ แต่พอกินตัวนี้คู่กันไปอ่ะ มันทำให้เรา กินอะไรพวกนี้ได้น้อยลงด้วยนะคะ เพราะมันคุมหิว แล้วมันคุมหิวได้อยู่จริงๆนะคะกินน้อยลงมันก็เปลืองน้อยลงนะคะ หุ่นดีขึ้น แล้วก็มันทำให้เราเขาเรียกอะไรอะของมันของทอดเราจะไม่ค่อยอยากกินอะมันก็จะกินได้แบบของที่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยหุ่นเราก็จะดีขึ้นด้วยสุขภาพมันก็จะดีขึ้นตามมาด้วยค่ะ จริงๆ ช่องทางออนไลน์ค่ะเวอร์น่าพลัส search ได้เลยนะคะ แล้วก็คืออยากจะบอกว่าเปิดใจเถอะค่ะเวอร์น่าพลัสตัวนี้นะคะ คือไม่ผิดหวังได้หุ่นดีแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ